สวัสดีค่ะ ห้องศิลป์ครูปูวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะครูปูมีอันนี้เลย เห็นไหมคะ เยอะแยะ สวยๆทั้งนั้น เด็กๆหลายคนคงอยากจะทำสมุดเล่มนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ที่มาของสมุดเล่มนี้มาจากนี่เลยค่ะ เด็กๆหลายคนคงจะเป็นเหมือนคุณครูนะคะ พอเราไปเห็นปกรายงาน หรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่ที่ด้านหนึ่งเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ และอีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เราจะมาทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมเลยค่ะ หากระดาษที่ว่างๆนะคะ หรือกระดาษที่เราตัดใจทิ้งไม่ลงนะคะ ด้านหนึ่งมันยังใช้งานได้ อีกด้านหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นรอยเขียนหรือเป็นหน้าปกรายงาน หรือมันสกปรกหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้ได้หมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูอุปกรณ์ของเรานะคะ อันแรกเลยก็คือกระดาษที่เราเลือกมานะคะ กระดาษ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คุณครูเอามาจากปกรายงานนะคะ ที่ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวอักษรแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ปกหลังเนี่ยเราก็จะดึงเอามานะคะ มันอาจจะสีต่างกัน อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนหา กระดาษที่ว่างๆที่ มันไม่เข้าคู่กันอย่างนี้นะคะ บางทีเราเอาไปใส่ปกรายงานอีกมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกมานะคะ อันนี้อันที่1เป็นกระดาษนะคะ อันที่2ที่เราจะต้องใช้ก็คือ ในเรื่องของเทปกาวนะคะ หรือเยื่อกาว บางคนอาจจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะก็คือคัตเตอร์ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น สติกเกอร์ใสนะคะสำหรับที่จะเคลือบปก นะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่กระดาษ เหลือใช้นะคะ หรือกระดาษที่มันไม่เข้าคู่ หรือกระดาษที่เราต้องการทำอาจจะเป็นกระดาษใหม่ก็ได้นะคะ อันที่2เยื่อกาวหรือกาวลาเท็กซ์นะคะ อันที่3ก็คือสติกเกอร์สำหรับที่จะเคลือบปกของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราขาดไม่ได้ก็คือปกนะคะ ปกอันนี้ก็คือคุณครูเนี่ยเห็นเจ้ากล่องนี้นะคะ กล่องใส่กาแฟนะคะ สีสวยเชียวค่ะเดี๋ยวเราจะเอากล่องกาแฟนี้มาใช้ทำเป็นหน้าปกสมุดทำมือของเรานะคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ ตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนที่1นะคะ เราก็จะพับกระดาษทุกใบนะคะของเรา พับครึ่งอย่างนี้นะคะ กระดาษสีต่างกันไม่เป็นไรค่ะ กระดาษสีต่างกันเนี่ยมันทำให้สมุดของเราน่าสนใจขึ้นนะคะ เราก็พับ ใบ อย่างนี้นะคะ พอเราพับกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กระดาษของเราเนี่ย เราก็จะเอามาติดเยื่อกาวนะคะ หรือ ทากาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้กาวลาเท็กซ์ครูไม่แนะนำให้เราใช้ กาวเยอะเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้กระดาษเนี่ยอืดได้นะคะ เวลาที่เราติดพยายามให้ถึงขอบนะคะ พยายามให้ถึงขอบ เวลาเด็กๆใช้คัตเตอร์ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ของมีคม บางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนระมัดระวังนะคะ นี่นะคะ เราก็จะติดทั้ง4ด้าน ให้ถึงขอบ นี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมตรงกลางด้วยนะคะ เราก็จะติดอย่างนี้ ทุกแผ่น นะคะ เราจะติดอย่างนี้ พอทุกแผ่นติด ด้านเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าเนี่ยคุณครู ให้เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูจะติดด้านเดียวกันนะคะ ด้านที่เป็นสันเราก็หันเข้าหาตัวแล้วก็ด้านนี้นะคะ ให้เราติดด้านเดียวกันทุกแผ่นเลย เห็นไหมคะ พอติดอย่างนี้เสร็จ ตามจำนวนที่เราต้องการ บางทีถ้าสมมติว่ากระดาษที่มันมีเนี่ย ถ้าเราติดทั้งหมดมันอาจจะเล่มใหญ่ไป นักเรียนก็กะปริมาณนะคะ ที่แบบว่าจะทำให้เล่มมันเนี่ยพอดีพอดีไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ของครูคิดว่าแค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ พอเราลอกเยื่อกาวแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนการติด ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่า คุณครูเนี่ยจะหันด้านเดียวกันนะคะ เวลาที่เราติด หลักการติดง่ายๆเลย ให้นักเรียนแตะมุม ข้างบนแล้วก็มุมข้างล่างนะคะ แล้วก็ค่อยวางลงไป นะคะ แบบนี้ ชั้นต่อไป ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ หันด้าน ที่เป็นด้านเดียวกัน ให้เราเปิดดูนิดนึงก่อนนะคะแล้วค่อยติดชั้นต่อไป พอด้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะดูเอ๊ะด้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเผื่อมันจะผิดด้านนะคะ อย่างนี้ปุ๊บ ก็ให้เราวางตรงสัน ตรงมุม แล้วก็กดมุมไว้นะคะ แล้วก็ค่อยวางลงไปแบบนี้นะคะจนไปถึงชั้นสุดท้ายนะคะหรือแผ่นสุดท้ายของเรา ค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณครูก็ติดชั้นสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าหน้าตาของสมุดทำมือของเราเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะรูปแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะเรายังไม่ได้มีปกถูกไหมคะให้นักเรียนสังเกตตรงนี้จะเป็นสันนะคะตรงนี้ ควรจะให้เท่ากัน นะคะเพราะว่านักเรียนไม่สามารถที่จะตัดแต่งตรงสันได้นะคะ พอเราติดเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเอาคัตเตอร์หรือ อะไรก็ได้นะคะมากรีดเพื่อที่จะให้ ตรงนี้มัน ติดกันสนิทขึ้นนะคะ รีด กดรีดนะคะเพื่อที่จะให้เทปกาว ติดสนิทยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ได้สมุดทำมือแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาทำปกกันนะคะขั้นตอนแรกของการทำปก คือเราจะต้องทำสันปกก่อนนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องเตรียมกระดาษไว้สำหรับทำสันปก ของครู ทีนี้ขั้นตอนการทำสันปก ให้เราดูขนาดความหนาของปกนะคะ มันมีความหนาแค่ไหนเสร็จแล้วปุ๊บ เมื่อเรากะความหนาของสันได้นะคะทีนี้เราก็ต้องขีดให้มันเป็นรอยนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ สันของเราเนี่ย พับแบบ ตรงแนวนะคะ ครูก็จะใช้ หลังคัตเตอร์นะคะ ไม่ได้ใช้ตรงด้านที่คมเราก็จะพับ ความหนาของปก ของหนังสือของเรา ครูก็จะพับให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันสวมลงไปบน สมุดทำมือของเราได้พอดีนะคะ ลักษณะนี้นะคะเพื่อที่จะสวมลงไป ยังปกอันนี้นะคะ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาเยื่อกาวนะคะติดด้านบน ด้านข้าง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดด้านหลัง เราติดด้านหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ เราค่อยลอกอีกด้านหนึ่งออกนะคะ ค่ะสันปกของเราก็ได้แล้วนะคะ นี่คือตัด ต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนการ เตรียมปกนะคะ เตรียมปก เราจะเอาปกหรือ กระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะมาตัด เพื่อให้พอดีกับ สมุดของเรานะคะ ไปก็คือเราจะมาใส่ปก ถ้าหากมันเหลือเยอะเกินไปนะคะมันเหลือออกมาเยอะเราก็ตัดนิดนึง แล้วเราก็จะติดเยื่อกาวสีด้านเหมือนเดิมนะคะเหมือนตอนที่เราเข้าเล่ม เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดปกลงไป อันนี้ให้เราติดปกหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปติดปกหลัง ไม่ว่าจะเป็นปกนิตยสารหรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นักเรียนคิดว่ามันสวย แล้วลายมันเอามาทำ ปกได้นะคะ นักเรียนก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะติดลงไป ให้มันเสมอกับสันนะคะ สันปกที่เราทำไว้ อย่าให้มันเลย ไปด้านนี้ ให้ด้านนี้มันเสมอนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเรียบแบบนี้นะคะ เราก็ลูบ นะคะ เราก็จะได้สมุดทำมือของเรา แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีปกสวยงาม ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นการเคลือบพลาสติก แล้วเราก็ค่อยมาตัดแต่งนะคะ ปก ของเราที่มันเลยออกมา เราสามารถตัดแต่งได้ ก็จะวัดก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าสติกเกอร์ใสของเราเนี่ย มันจะแผ่นเล็ก นะคะ ถ้าหนูใช้สติกเกอร์ขนาด A4 ครูแนะนำว่าให้เราตัดแบ่งครึ่งก่อนนะคะ แบบนี้ หรือถ้าใครที่ไม่อยากจะหลายขั้นตอน เราก็ซื้อสติกเกอร์แผ่นใหญ่มานะคะ เราก็ มาตัดได้เลย แล้วขั้นตอนการติดนะคะ เราอย่าดึงแผ่นรองออก ทีเดียวนะคะ ดึงนิดนึงตรงนี้ แล้วก็ติดตรงขอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่ไปด้วย ใช้ไม้บรรทัดหรือใช้ ครูแนะนำว่าใช้ไม้บรรทัดพลาสติกนะคะ เราก็จะค่อยๆไล่อากาศไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยติดอีกด้านหนึ่ง ไล่ฟองอากาศออก ถ้ามันเป็นแผ่นเล็กเราก็สามารถดึงออกมาได้นะคะ แล้วหน้าตาของสมุดทำมือของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายพอนักเรียนดูแล้ว สมุดทำมือของเรามันไม่เสมอกัน หรือไม่เท่ากันเราก็สามารถตัดต่อหรือว่าตัดแต่งได้นะคะตัดแต่งโดยการใช้ไม้บรรทัดเหล็กหรือ ฟุตเหล็กนี่แหละนะคะทาบแล้วก็ตัด นี้ครูก็ตัดของครูเรียบร้อยแล้วนะคะสมุดทำมือของครูก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในอาจจะมีหลากสีนะคะ แต่เราทำเองใช้เองนะคะเราก็จะได้สมุดเห็นไหมคะ นี้ หน้าปกเนี่ยเราอาจจะวาดเองก็ได้นะคะใครที่มีฝีมือทางด้านศิลปะนะคะเราก็อาจจะวาดปกเองแบบนี้นะคะเห็นไหม เราก็สร้างสมุดของเราออกมาเองนะคะ เนี่ย เราก็วาดปกเองก็ได้นะคะ ข้างในเราก็จะทำ เป็นหนังสือ สมุดบันทึกหรืออาจจะเป็นสมุดศิลปะก็ได้นะคะทีนี้ก็ ให้เด็กๆลองทำดูนะคะสมุดทำมือไม่ยากเลยนะคะแค่มีอุปกรณ์ 2-3 อย่างนะคะ ให้เรามองสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะว่าไอ้ที่แบบ มันเหลือใช้แล้วหรือจะทิ้งแล้วแต่เรายังเห็นว่ามันสวยงามเราจะเอามาดัดแปลงอะไรได้บ้าง ก็ฝากเด็กๆนะคะ ส่วนคลิปวันนี้ ครูปูก็ลาเพียงแค่นี้นะคะส่วนคลิปต่อไปนั้นเราจะทำอะไรกันให้เด็กๆรอติดตามนะคะ เราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เด็กๆทำอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย